สองพระนางตัวท็อปเลี้ยงปิดกล้องละครบรรยากาศชื่นมื่น หลังถ่ายทำกันตั้งแต่ต้นปี ในที่สุดซีรีส์ คยองซอง ครีเชอร์ ที่นำแสดงโดยสองพระนางชื่อดัง พัคซอจุน และฮันโซฮี ก็ปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความเฮฮา สำหรับคยองซอง ครีเชอร์ เป็นละครระทึกขวัญที่ถ่ายทอดเรื่องราวของช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในฤดูใบไม้ผลิปี 1945 ซึ่งวัยรุ่นสองคนพยายามเอาชีวิตรอด ขณะที่พวกเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เต็มไปด้วยความโลภ การปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดที่คุกคามชีวิตในคยองซอง รวมถึงเรื่องราวของผู้ที่ต่อสู้กับมนุษย์มหึมา คยองซอง ครีเชอร์ ตั้งเป้าที่จะออกฉายในต้นปี 2023